สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกท่านเข้าสู่ช่อง starhora amulet นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการเปิดไพ่ดูดวงของชาวราศีสิงห์หรือลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนธันวาคม 2563 ซึ่งเป็นการดูดวงแบบโดยรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงใครเป็นพิเศษ ถ้าอยากดูดวงแบบส่วนตัวทักแม่หมอมาทางเพจ Facebook ดูดวงกับหมอดาวพยากรณ์นะคะ โอนเงินค่าครูวันไหนคิวดูดวงก็จะได้วันนั้นเลย ค่าครู 299 บาทไม่จำกัดคำถามค่ะ ดวงการงานคุณค่อนข้างมีชื่อเสียงในการทำงาน มีคนเห็นค่าเห็นความสามารถของคุณ งานของคุณประสบความสำเร็จ มีผู้คนยอมรับนับถือ อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ใครที่คิดจะย้ายงานได้ย้ายแน่นอน บางรายอาจได้ไปดูงานที่ต่างประเทศในช่วงนี้ ดวงการเงิน เดือนนี้ถ้าคุณให้ใครยืมเงินอาจไม่ได้คืนนะคะ เงินของคุณช่วงนี้ก็ได้จากทรัพย์สินมรดกที่คุณลงทุนลงแรงทำงาน เพื่อให้ผลผลิตเพิ่มพูนขึ้น มีเงินใช้ไม่ขาดมือ แต่ต้องระวังการใช้เงินมือเติบด้วย ผู้ใหญ่มักให้ความช่วยเหลือ ดวงความรัก คุณเป็นคนที่รักใครรักจริง บางเรื่องคุณก็ค่อนข้างเข้าใจยาก เลยอาจมีความขัดแย้งกันบ้าง อะไรที่วางได้ควรวาง อย่าไปสนใจข้อเสียกันมาก เพราะคุณเจอคนที่สามารถต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆไปพร้อมกับคุณแล้ว ดวงสุขภาพ ช่วงนี้ให้ระวังความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจ หรืออาจโดนทำร้ายจิตใจจนตัวเองรู้สึกซึมเศร้า ระวังเป็นโรคที่เกี่ยวกับลำไส้ด้วยนะคะ สิ่งที่ชาวราศีสิงห์ปรารถนาที่จะให้สมหวังในเดือนนี้นั้น ยังคงไม่เห็นผลและอย่าเพิ่งคาดหวังให้มาก เพราะคุณอาจเสียใจและท้อใจได้ เพราะยิ่งหวังยิ่งพัง เดือนนี้ให้ชาวราศีสิงห์ระวังเรื่องของการเดินทางไกล เพราะอาจจะเสียเงินเยอะ เดือนนี้ขอให้คุณ เร่งสร้างบุญ คิดดีทำดีด้วยนะคะ เพราะดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรตอนนี้ขึ้นอยู่กับการประพฤติตัวของคุณ และกรรมในอดีตในปัจจุบันจะได้รับการตัดสินในช่วงเดือนนี้แล้วค่ะ สำหรับคำทำนายของชาวลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนธันวาคม 2563 จบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ